เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านเลยนะครับสองสามีภรรยาคู่นี้ถูกเชิญไปร่วมงานแต่งของมหาราชาและระหว่างที่ทุกคนกำลังฉลองกันอยู่ๆมหาราชาเขาก็โดนลักพาตัวไปไม่ใช่แค่นั้นคนร้ายยังเรียกเงินเจ็ดสิบล้านเหรียญเพื่อเป็นค่าไถ่อีกและความโชคร้ายก็ตกมาที่ทั้งคู่เหมือนเดิมพอพวกตำรวจคิดว่าสามีคู่นี้เนี่ยแหละที่เป็นคนลักพาตัวมหาราชาไปทั้งคู่ก็เลยต้องออกตามหาตัวของมหาราชาให้เจอแต่พอยิ่งตามก็ยิ่งซวยขึ้นกว่าเดิมและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Murder Mystery ภาคที่สองถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับคลิปนี้สนับสนุนโดย วี พี Shop ใครที่อยากมีเสื้อเท่ๆใส่ก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ทางร้านก็มีอยู่สามลายให้เลือกแบบเสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อยืด street oversize เนื้อผ้าก็เป็นเนื้อผ้า cotton แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาต่อตัวแค่สองร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นถ้าสั่งสองตัวก็ส่งฟรีไปเลยถ้าสนใจก็คลิกได้ที่ลิงก์ไลน์ช็อปด้านล่างหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยถ้าเกิดว่าใครถูกใจลายไหนก็สั่งเสื้อกับแอดมินของ วี พี Shop ได้เลยครับ เมื่อสี่ปีก่อนนิกกับออดีทั้งสองคนช่วยกันไขคดีฆาตกรรมเศรษฐีระดับโลกได้สำเร็จพอแบบนั้นทั้งสองคนก็เลยทิ้งงานประจำของตัวเองแล้วก็เปิดเป็นสำนักงานนักสืบเอกชนของตัวเองขึ้นมาแน่นอนว่าธุรกิจของทั้งคู่มันก็ไม่ได้ราบรื่นอะไรเลยเรื่องที่ลูกค้าจ้างให้ทั้งสองคนไปสืบก็เป็นเรื่องเล็กน้อยทั้งนั้นทั้งคู่ก็พยายามคิดว่าจะทำยังไงดีให้ลูกค้ามาหาเราเยอะๆเผื่อพวกเราจะได้มีคดีใหญ่ไว้ทำกับเขาบ้างนิกเขาก็บอกว่าเขามีการตลาดไงไอการตลาดแจกนามบัตรพร้อมกับไหมขัดฟันของคุณนะนะแล้วของการตลาดเดี๋ยวนี้มันต้องฉีกไงที่รักนี่มึงฉีกไปไหนอะแจกนามบัตรพร้อมกับไหมขัดฟันและอยู่มหาราชาเขาก็โทรมาหานิกเวเขาก็บอกว่าตอนนี้เขากำลังจะแต่งงานเขาก็เลยอยากจะชวนทั้งสองคนมาที่งานแต่งที่เกาะส่วนตัวของเขาเองและส่วนค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยเขาออกให้หมดเลยมันพูดแค่นี้แล้วก็วางสายไปเลยนี่มันตายอย่างวะเนี่ยนิกเขาก็ถามว่าไปงานแต่งไหมเราจะได้ถือโอกาสนี้พักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยวด้วยไงนี่นิกจำครั้งล่าสุดที่เราไปเที่ยวด้วยกันได้ไหมมีคนตายตั้งห้าคนโหไม่ต้องกลัวหรอกมันจะมีคนตายทุกงานแต่งได้ไงออเดย์เธอก็โอเคงั้นเราก็ไปพักผ่อนกันดีกว่าและที่นี่ก็คือเกาะส่วนตัวของมหาราชาพอนิกกับออเดย์ทั้งสองคนมาถึงที่นี่เวกกับแฟนของเขาก็ออกมาต้อนรับแฟนของเวกเธอก็มีชื่อว่าคาวเดตเธอก็เป็นคนปารีสและนอกจากนิกกับออเดย์จะมาร่วมงานนายพลเองเขาก็มาเหมือนกันทำไมเจอกันรอบนี้แขนนายพลมันสั้นลงกว่าเดิมวะเนี่ยพอดีมีช่วงหนึ่งเขาจ้างนายพลเป็นบริการไงและทีนี้มันก็มีคนจะมายิงเขานายพลก็เลยมาขวางทางให้นายพลเขาก็เลยเสียแขนไปเลยข้างหนึ่งเต็มๆเขาก็เลยจ้างบริการใหม่มาคนหนึ่งมีชื่อว่าลูอิสและที่เกาะนี้มหาราชาเขาก็เลี้ยงสัตว์เอาไว้หลายตัวเลยและแทบทุกตัวเขาก็จับใส่ผ้าอ้อมหมดไม่ว่าจะเป็นนกหรือว่าจะเป็นยีราฟทีนี้คาวเด็ดเธอก็ขอตัวไปคุยโทรศัพท์แป๊บหนึ่งมหาราชาบอกว่ารู้ไหมว่าเขาเจอผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงเธอทำงานใกล้กับร้านนาฬิการ้านหนึ่งในปารีสอันที่จริงคาวเด็ดเธอก็ไม่ได้มีฐานะอะไรเลยเพราะแบบนั้นไงเธอถึงมีเสน่ห์กับเขามากเอางี้คุณสองคนไปที่ห้องพักของตัวเองก่อนแล้วค่อยมาฉลองกันคืนนี้โอ้โหพอเปิดห้องพักมามันดีเหลือเกินที่รู้จักกับคนรวยนี่เขาก็ลองเปิดทีวีหลังคาที่พักมันก็ดันเปิดซะอย่างนั้นโอ้โหที่นี่จะอลังการไปไหนเนี่ยออเดย์เธอก็ลองให้นิกกินชีสที่วางอยู่บนโต๊ะดู รสชาติแบบนี้คำละยี่สิบเหรียญได้เลยมึงเนี่ยและนอกจากที่พักสุดหรูมหาราชาเขายังส่งของขวัญมาให้อีกทั้งโทรศัพท์ ไอโฟน รองเท้าจอแดนหลายอย่างเลยที่มหาราชาเอามาให้แถมยังมีรูปที่เราสองคนเพิ่งมาถึงที่นี่อีกพอถึงช่วงกลางดึกทั้งสองคนก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ออกไปที่งานแต่งด้วยกันพออยู่ในงานได้สักพักหนึ่งมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาคุยกับออเดย์มาถึงไม่พูดไม่จาคว้ามือกูไปดูดนิ้วเลยไอ้ผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าเขาเคยหลับนอนกับผู้หญิงมามากกว่าหมื่นคนแต่ว่าไม่มีใครเลยที่สวยเท่าคุณพอนิกเดินมาเขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เมียของเขาเองแต่พอมองหน้าดีๆนิกเขาก็จำได้แล้วว่าเป็นใครผู้ชายคนนี้เขามีชื่อว่าฟาซิโก้เขาก็เคยเป็นนักบอลมาก่อนและหลังจากที่เขาเลิกเตะบอลพ่อของเวก็ให้ฟาซิโก้เป็นประธานคุมสโมสรบอลแทนแล้วก็เป็นเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนติดต่อหาเจ้าสาวสุดสวยคนนี้ให้แต่ต่อให้เจ้าสาวจะสวยขนาดไหนก็สู้เมียของคุณไม่ได้หรอกโอ้กูไปดีกว่ามันจะเล่นกูอย่างเดียวเลยพออเดย์มาตักอาหารกินมันก็มีคนเดินมาถามว่านี่ที่บ้านของคุณไม่เคยกินของพวกนี้เลยหรือไงผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าเขาเทสเธอก็เคยเป็นแฟนของเวกมาก่อนแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่จ้องออเดย์เหมือนกันผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าไซร่าเป็นน้องสาวของเวกออเดย์เธอก็เพิ่งรู้ว่ามหาราชามีน้องสาวกับเขาด้วยพอนิกเดินมาที่นี่แหมกำลังเคลิ้มเลยและส่วนไอ้ฟาซิโก้มันก็ตามมาที่นี่อีกแล้วและส่วนเขาเทสที่เดินผ่านมาพอดีทั้งสามคนก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครชอบขี้หน้ากันเลยสักคนหนึ่งและรู้ไหมว่างานนี้มันพีคตรงไหนเขาเทสเองเธอก็เคยเป็นคู่หมั้นของเวกมาก่อนและส่วนคอเด็ดที่เป็นเจ้าสาวเธอเองก็เคยเป็นเพื่อนของเขาเทสแล้วก็เป็น roommate ของเขาเทสมาก่อนและส่วนวันนี้เขาเทสเธอก็เลยมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้และจากนั้นไม่นานก็ถึงงานเต้นรำเปิดตัวเจ้าสาวทีนี้ทุกคนในงานก็ลุกมาเต้นกันหมดพอเต้นได้สักพักนึงก็ถึงเวลาเปิดตัวเจ้าบ่าวเวกเขาก็นั่งช้างเปิดตัวออกมาเลยแต่ทำไมท่าเต้นของเวกมันแปลกๆวะกลัวไม่ใช่ท่าเต้นแล้วมันมีมีดปักหลังด้วยพอเปิดหน้าออกมาคนคนนี้ก็คือลูอิสบริการของเวกเองแล้วพอลูอิสกำลังจะบอกว่าใครเป็นคนทำเอื้อกูตายดีกว่าเป็นเรื่องอีกแล้วกลัวหนังยาวไม่พอใบ้ให้กูหน่อยก็ไม่ได้นี่เขาคิดว่าคนร้ายยังต้องอยู่แถวนี้แน่ๆทีนี้เขาก็เลยรีบตามคนร้ายออกมาและส่วนออเดย์เธอก็พยายามถ่ายรูปสถานที่เกิดเหตุเอาไว้และส่วนนิกที่ตามออกมาเขาก็เห็นว่าคนร้ายกำลังพาตัวเวกขึ้นเรืออยู่เลยไอ้คนร้ายมันก็พยายามยิงปืนไม่ให้นิกตามเข้ามานายพลเขาก็สั่งให้ล็อกดาวน์เกาะนี้ให้หมดและแขกทุกคนต้องอยู่ในห้องของตัวเองเท่านั้นและส่วนฟาซิโก้มันก็ห่วงแต่เรื่องหุ้นถ้าเกิดว่าข่าวนี้รั่วออกไปแล้วหุ้นตกเขาจะทำยังไงเนี่ยพอนิกเดินเข้ามาเขาก็บอกว่ามหาราชายังไม่ตายแต่ว่าตอนนี้เขาถูกคนร้ายลักพาตัวไปคนร้ายที่เขาเห็นตอนนี้มันมีแค่คนเดียวและเขาก็คิดว่ามีคนร้ายอีกคนนึงยังอยู่ในเกาะนี้เนี่ยแหละเพราะว่ามีคนร้ายคนนึงพามหาราชาไปที่เรือและส่วนคนร้ายอีกคนนึงเขาก็ต้องพาช้างมาที่เต็นท์แต่ว่าเกาะนี้มีแขกตั้งสี่ร้อยกว่าคนเลยนะถ้างั้นเอางี้มีใครรู้เรื่องช้างในงานบ้างก็เฉพาะทุกคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยแหละแล้วก็คณะกรรมการบริษัทอีกส่วนหนึ่งถ้างั้นก็ชัดเลยต้องมีสักคนหนึ่งเป็นพวกของคนร้ายไซร่าเธอก็บอกว่าคนพวกนี้เนี่ยแหละน่าสงสัยที่สุดเพราะคนพวกนี้มีแต่คนที่เกลียดพี่เธอทั้งนั้นคอเด็ดเธอก็บอกว่าเขาเทสเนี่ยแหละน่าสงสัยกว่าเธออีกเพราะว่าเขาเทสคงแค้นที่งานแต่งของเธอล่มบ้าเปล่าเธอจะไปแค้นอะไรงานแต่งของเธอเหมือนกับการจับคุมถุงชนเราสองคนไม่ได้อยากแต่งงานกันเลยด้วยซ้ำนี่เขาก็บอกให้เลิกตีกันก่อนเดี๋ยวเรื่องนี้เขาเป็นคนจัดการเองเดี๋ยวเขาจะหาตัวมหาราชาให้เจอแล้วก็หาสาเหตุแรงจูงใจของคนร้ายให้เจอเพราะงั้นเขารับทำคดีนี้แค่ยี่สิบห้าล้านดอลลาร์พอ ฮะนิกมึงพูดจริงปะเนี่ยแล้วพอออเดย์กับนิกกลับมาที่ห้องพักของตัวเองนิกเขาก็ลากของมาบังประตูไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมีคนบุกเข้ามาอีกด้วยความที่ในงานมีแต่เรื่องวุ่นวายนิกเขาก็เลยขอกินชีสเล่นสักหน่อยแล้วอยู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูหน้าห้องนี่ใครมาหาเราที่ห้องเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นคนร้ายคนร้ายที่ไหนเขาเคาะประตูก่อนและคนที่มาที่นี่ก็คือฟรานซิสโกเองนิกเขาขอเวลาแป๊บหนึ่งอุตส่าห์ลากแจกันมาบังประตูเอาไว้เนี่ยแล้วพอฟรานซิสโกเข้ามาในห้องเขาก็มีเรื่องนึงที่อยากบอกให้ทั้งสองคนรู้ไว้คณะกรรมการบังคับให้คอเดตเซ็นเอกสารอย่างหนึ่งก่อนแต่งงานเป็นเอกสารที่เขียนเอาไว้ว่าถ้าเวคขอหย่ากับคอเดตเธอจะไม่ได้สมบัติอะไรเลยพอคุยคุยอยู่ก็มาอีกคนหนึ่งละและคนที่สองที่มาที่นี่ก็คือคอเดตทีนี้ออเดย์ก็เลยต้องพาฟรานซิสโกเข้าไปซ่อนในตู้ก่อนแล้วพอคอเดตเข้ามาที่นี่เธอก็บอกว่าทุกคนคิดเหมือนกันหมดว่าเธอแต่งงานกับมหาราชาเพราะเงินโดยเฉพาะเขาเทสเธอต้องอิจฉางานแต่งครั้งนี้แน่ๆทั้งๆที่เราสองคนเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนออเดย์เธอก็เห็นว่าพกปืนมาด้วยเว้ยคาวเดตเธอก็พยายามพูดต่อถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุกคนล้วนได้ประโยชน์กันทั้งนั้นเพราะงั้นตอนนี้เธอเชื่อใจใครไม่ได้เลยสักคนนายพลที่ทำงานพลาดที่มุมไบเขาก็โดนลดตำแหน่งลงและส่วนไซร่าน้องสาวของเวกเธอก็เป็นคนที่หิวแสงแบบสุดๆและเมื่อไม่นานมานี้เวกก็เพิ่งรู้ความลับบางอย่างของฟรานซิสโกคอเดตเขาก็ยังไม่ได้พูดต่อเลยไซร่าก็มาเคาะประตูอีกคนหนึ่งนี่กูลากของมาบังประตูกันจนจะหลังหักอยู่แล้วเนี่ยพอไซร่าเปิดประตูเข้ามาเธอก็บอกว่าคนร้ายก็คือคอเดตเนี่ยแหละออเดย์เธอก็บอกให้ใจเย็นก่อนกินเหล้าก่อนไหมไซร่าเธอก็บอกไม่เอาเอาเลยเต็มที่เลยแล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่เคาะประตูเข้ามาอีกทีนี้ก็ต้องเดือดร้อนพาไซร่าไปซ่อนอีกคนหนึ่งและคนสุดท้ายที่มาห้องนี้ก็คือเขาเทสกับเบ้ของเธอเขาเทสเธอก็บอกว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดในเรื่องนี้ก็คือฟรานซิสโกเพราะตอนนี้ฟรานซิสโกกำลังถูกฟ้องถึงแปดสิบห้าคดีเป็นคดีที่เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นพ่อของเด็กเพราะงั้นเราก็เลยสงสัยว่าเขาแอบยักยอกเงินของบริษัทเพื่อเอาเงินไปจ่ายให้กับว่าที่ลูกๆของเขาทั้งแปดสิบห้าคนฟรานซิสโกก็เดินออกมาบอกว่าไม่จริงตลอดชีวิตที่ผ่านมาเขาไม่เคยโกงเงินของบริษัทเลยทีนี้ทุกคนก็ออกมาหมดนายพลเองก็เพิ่งมาเหมือนกันจากนั้นมันก็มีคนส่งข้อความมาหาคาวเด็ดคนร้ายมันก็ใช้โปรแกรมแปลงเสียงส่งข้อความเสียงมาบอกว่าเราจะบอกความต้องการของเราวันพรุ่งนี้ตอนเจ็ดโมงเช้าและถ้าเกิดว่ามีใครแจ้งตำรวจมหาราชาจะต้องตายพอนิกเริ่มวิเคราะห์เขาก็บอกว่าเขาไม่ไหวแล้วทำไมมันมึนหัวแบบนี้เนี่ยพอหันไปดูออเดย์ออเดย์เธอก็หลับไปแล้วและทีนี้นิกเขาก็สลบไปอีกคนหนึ่งแล้วพอตอนเช้าออเดย์เธอก็ตื่นมาเป็นคนแรกเธอก็บอกให้นิกตื่นที่มีคนวางยาเราสองคนเนี่ยเออใช่จริงด้วยมีคนมาวางยาแล้วถ่ายรูปเขาวางไว้ตรงนี้อีกพอทั้งสองคนออกมาด้านนอกพวกเขาก็เห็นว่าทุกคนกำลังยืนรออะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนายพลก็บอกว่านักสืบตัวจริงของเรามาถึงที่นี่แล้วผู้ชายคนนี้มีชื่อว่ามิลเลอร์เคยเป็นผู้เจรจาต่อรองจาก เอ็ม ไอ ซิก ออเดย์เธอก็รู้จักมิลเลอร์เหมือนกันเพราะมิลเลอร์คือผู้เชี่ยวชาญคดีดังๆหลายคดีแถมเขายังเคยช่วยประธานาธิบดีของอุรุกวัยมาแล้วครั้งหนึ่งเข้าใจอยู่หรอกว่าเก่งแต่มันดำน้ำมาทำไมเนี่ยมิลเลอร์เขาก็ถามว่านี่พวกคุณคือสปิทใช่ไหม จากคดีที่แล้วที่พวกคุณทำมีคนตายไปตั้งห้าคนอ๋อนั่นคดีแรกไงที่เราทำมันก็มีผิดพลาดกันบ้างแต่ตอนนี้เรามีเหตุให้เชื่อว่ามีคนร้ายอีกคนหนึ่งที่ยังอยู่ที่นี่และคนไหนที่ว่าก็คือคนสนิทของมหาราชาที่ปลอมตัวมาเป็นควานช้างเนี่ยแหละอ๋อนี่พวกคุณพยายามชี้ตัวผู้ต้องสงสัยใช่ไหมงั้นเขาจะบอกให้ว่าใครน่าสงสัยที่สุดในนี้มีสามีภรรยาอยู่คู่หนึ่งถูกเชิญมาที่นี่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ประสบปัญหาทางธุรกิจอย่างหนักเพราะว่าบริษัทนักสืบเอกชนที่ทั้งคู่ร่วมกันเปิดมากำลังจะเจ๊งแน่นอนเรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงสามีภรรยาคู่นี้คงต้องการเงินมากแน่ๆและหลังจากที่ทั้งคู่ถูกเชิญมาที่เกาะนี้อยู่ๆคนที่รวยที่สุดอย่างมหาราชาก็โดนลักพาตัวไปที่พูดมานี่กูสองคนป่ะเนี่ยอย่าบอกว่าเราสองคนจะเป็นคนร้ายอีกแล้วเหรอทีนี้มิลเลอร์เขาขอตัวก่อนเพราะว่าเขามีงานจะต้องทำนี่ก็ถามออเดย์ว่าตอนนี้เรากลับบ้านดีกว่าไหมไหนๆก็ได้มาเที่ยวฟรีได้ไอโฟนฟรีแล้วคุ้มแล้วเนี่ยแล้วนี่นิกไม่โกรธที่ไอ้โล้นคนนั้นมันดูถูกเราสองคนหรือไงโกรธอยู่หรอกแต่ทำอะไรไม่ได้หรอกกลับเถอะทีนี้นายพลเขาก็เรียกให้ทั้งสองคนมาข้างบนหน่อยเพราะว่าคนร้ายมันโทรมามันก็อยากจะคุยกับนิกอ่ะไปดีกว่าเราสองคนไม่ได้กลับบ้านกันละมิลเลอร์ก็บอกว่าถ้าคนร้ายโทรมาอีกรอบหนึ่งเมื่อไหร่ให้คุณสองคนพยายามชวนคนร้ายคุยให้ได้นานที่สุดนิกเขาก็รู้ว่าประมาณสี่สิบห้าวินาทีใช่ไหมถ้าเกินสี่สิบห้าวิเมื่อไหร่พวกคุณก็จะแกะรอยสัญญาณโทรศัพท์ได้นี่อย่าบอกนะว่าคุณเคยโน้มน้าวปล่อยตัวประกันมาก่อนโอ้เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกผมอยู่กับเมียผมมาสิบห้าปีทุกเรื่องที่พูดกูก็ต้องโน้มน้าวหมดแหละพอคนร้ายโทรมานี่เขาถามว่าเป็นไงมั่งสบายดีไหมคนร้ายก็ถามว่านี่ใช่คนที่มาขวางเขาไว้หรือเปล่าก็ใช่ไงคนที่เกือบโดนยิงเนี่ยแหละกำลังพูดอยู่ทีนี้ช่วยบอกได้ไหมว่าจะพาตัวเวกกลับคืนมาได้ยังไงถ้าอยากได้ตัวมหาราชาคืนก็เอาเงินมาให้ห้าสิบล้านดอลลาร์ฟาซิโก้ก็ตกใจบ้าเปล่าเงินตั้งห้าสิบล้านใครจะหามาให้พอคนร้ายได้ยินเสียงคนอื่นพูดเขาก็ตัดสายไปเลยมิลเลอร์เขาก็บอกให้ใจเย็นก่อนเดี๋ยวคนร้ายต้องโทรมาอีกแน่ๆแล้วพอคนร้ายโทรมาอีกรอบหนึ่งนี่เขาก็บอกว่าคนแถวนี้มันเมาเรื้อนไปหน่อยได้ไม่เป็นไรเพราะงั้นค่าไถ่จะเพิ่มขึ้นเป็นหกสิบล้านหูยมึงคุยยังไงเยอะกว่าเดิมอีกเนี่ยคนร้ายเขาก็บอกอีกว่าเงินหกสิบล้านทั้งหมดมันต้องเป็นแบงค์ที่แกะรอยไม่ได้แล้วเอามาไว้ที่ปารีสในเมืองอาร์ทิยมตอนสองทุ่มฮะให้เราเอาเงินไปเมืองไหนนะไปที่เมืองอาร์เดอร์ทียองโอเคได้เลยไปที่เมืองทีฮัมใช่ไหมนี่มันกวนตีนกูนี่หว่างั้นค่าไถ่เพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดสิบล้านโอ้ยกูปวดหัวกับไอ้สองตัวนี้เหลือเกินยิ่งคุยยิ่งเยอะนี่เขาก็พยายามชวนคุยไปเรื่อยๆจนคนร้ายรำคาญแล้วก็ตัดสายไปเองส่วนนายพลเขาก็เดินมาบอกว่าตอนนี้เราแกะรอยได้เรียบร้อยจากนั้นนิกกับวอลเดย์ก็มาที่ปารีสกับมิลเลอร์ทั้งสองคนก็จะเอาเงินไปให้คนร้ายเพื่อแลกตัวกับเวกมิลเลอร์เขาขอโทรศัพท์ของทั้งสองคนด้วยเอาไปก็ได้แต่ว่าช่วยคืนมาด้วยเพราะว่าเราสองคนเพิ่งได้โทรศัพท์เครื่องนี้มาใหม่เลยโอ้โหมีระบบทำลายโทรศัพท์ในเบาะซะด้วยตอนนี้คุณสองคนไม่ต้องห่วงเรื่องโทรศัพท์หรอกห่วงเรื่องที่ว่าคนร้ายจะโทรเข้าโทรศัพท์เครื่องนี้ดีกว่าอีกอย่างหนึ่งคุณสองคนต้องมีสักคนหนึ่งถือปืนนิกคุณเป็นตำรวจคุณใช้ปืนเป็นใช่ไหมโอ้โหเป็นดิยิงแม่นด้วยมิลเลอร์ก็ดูทรงและให้ออเดย์ถือดีกว่าว่าแต่ว่าพวกคุณจำกฎในการแลกตัวประกันได้ไหมจำได้ดิข้อแรกก็คือการทำตามคำแนะนำที่มีเหตุผลข้อสองอย่าเพิ่งส่งเงินให้จนกว่าจะได้เห็นตัวประกันและข้อสามห้ามตามคนร้ายไปที่สถานที่อื่นและพอมิลเลอร์ส่งทั้งสองคนลงมาจากรถมหาราชาก็โทรมาคุยกับทั้งสองคนจากนั้นคนร้ายเขาก็แย่งโทรศัพท์ไป คนร้ายเขาก็บอกว่านี่คือหลักฐานที่บอกว่ามหาราชายังมีชีวิตอยู่เพราะงั้นก็เอาเงินมาให้เขาตรงรถตู้ตรงขอบถนนแล้วรถตู้คันไหนว่าแม่งมีตั้งสองคันคนร้ายก็บอกให้ทั้งสองคนเดินมาเหอะเดี๋ยวก็เห็นเองพอเดินมาถึงรถตู้คนร้ายเขาก็บอกว่าให้ทั้งสองคนขึ้นมาบนรถไม่งั้นเขาจะยิงทิ้งตรงนี้เลยทั้งสองคนก็เลยจำเป็นต้องขึ้นไปบนรถคนร้ายมันก็บอกให้ส่งเงินมาไม่งั้นก็โดนยิงเหมือนกันเขาก็ว่าแล้วว่ามันต้องมีเรื่องแบบนี้เขาก็เลยเตรียมกุญแจมืออันนี้มาด้วยนี่ก็เลยเอากุญแจมือมาคล้องกับมือของตัวเองแล้วก็คล้องกับกระเป๋าไปด้วยโอเคเพื่อนงั้นตัดแขนมันเลยโอ้โหที่รักขวานคมซะด้วยต้องควักปืนแล้วแหละออเดย์เธอก็งงทำอะไรไม่ถูกนิกเขาก็เลยเอากระเป๋ามาฟาดหน้าคนร้ายแล้วอยู่สัญญาณที่ตามนิกมามันก็หายไปตอนนี้ก็มีแค่มิลเลอร์คนเดียวที่ขับรถตามมาและส่วนในรถเองก็ซัดกันมั่วเลยโจรก็โดนออเดย์ยิงไปคนหนึ่งและส่วนคนขับรถเขาก็โดนลูกหลงขวานจามหัวไปอีกคนหนึ่งและด้วยความที่ตีนยังค้างอยู่ที่คันเร่งรถก็หมุนมั่วไปหมดเลยแปลกๆนะเนี่ยกูว่ามันตีกันหรือเปล่าว่าในรถออเดย์เธอก็พยายามบังคับรถและส่วนนิกก็จัดการกับคนร้ายอีกคนหนึ่งออเดย์เธอก็บอกให้นิกระวังด้วยข้างหน้ามีเสาขวางอยู่และส่วนคนร้ายมันก็พยายามเกาะหลังนิกอยู่พอนิกไม่ได้ยินออเดย์พูดเขาก็ถามว่ามีอะไรไหมกำลังซัดกันอยู่เลยอ๋อไม่มีอะไรละมันล่วงไปละและสุดท้ายรถคันนี้มันก็มาจอดที่ร้านอาหารร้านหนึ่งทั้งสองคนก็เพิ่งเห็นข่าวว่าพวกเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยในการลักตัวมหาราชาไปทั้งคู่ก็บอกคนในร้านว่าเราสองคนบริสุทธิ์นะเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยแต่ดูจากไอ้คนที่มีขวานติดหัวอยู่ในรถกูว่าไม่ใช่ละพอแขกทุกคนที่อยู่ในร้านออกไปจากร้านกันหมดมิลเลอร์เขาก็เพิ่งขับรถมาถึงที่นี่เขาก็ถามว่ามีกุญแจไหมเดี๋ยวเขาดูแลเรื่องเงินต่อเองโอ้ยของเล่นเสียวไม่ต้องใช้กุญแจหรอกมันปลดออกตอนไหนก็ได้พอมิลเลอร์ได้เงินไปทั้งสองคนก็รู้สึกแปลกๆทำไมเราสองคนรู้สึกว่ามิลเลอร์มันคือคนร้ายเลยวะแล้วอยู่ๆรถของมิลเลอร์ก็ระเบิดอืมไม่น่าใช่คนร้ายละทีนี้มันก็มีผู้ชายคนนึงขับมอไซค์มาหยิบกระเป๋าเงินออกไปนี่ไงเราเจอละคนร้ายตัวจริงพอดูไปดูมาไม่น่าใช่เหมือนกันว่าโดนเก็บไปอีกคนหนึ่งทีนี้ออเดย์เขาพยายามจำป้ายทะเบียนรถเอาไว้พอทั้งสองคนจะตามคนร้ายออกมาพวกเขาก็เห็นว่าสารวัตรลาครัวกำลังให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่เลยแต่ว่าสารวัตรดันพูดภาษาลาตินอีกนิกก็ฟังไม่ออกทีนี้ทั้งสองคนก็เลยปลอมตัวมาหาสารวัตรเอาไอ้สองคนนี้มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยพอดีเลยคุณสองคนโดนจับและข้อหาลักพาตัวมหาราชาและนอกจากนั้นยังฆ่าบริการของเขาและทำลายตึกอีกหลายที่แต่ว่าเราสองคนไม่ได้ทำไงสารวัตรโอ้ยเรื่องนั้นเขารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วงั้นดีเลยสารวัตรนั้นช่วยตามรอยรถคันนึงให้หน่อยดิโอ้โหเขาทำแบบนั้นไม่ได้หรอกถ้าโดนจับได้เขาก็โดนไล่ออกไงงั้นเอางี้เราสองคนจะทำเป็นจับสารวัตรเอาไว้จากนั้นสารวัตรก็ช่วยตามหารถคนร้ายให้ไงอ่ะโอเคถ้าแบบนั้นก็ได้อยู่ทีนี้สารวัตรเขาก็เข้าแอปของตำรวจแอปนี้ก็สามารถตามหารถจากป้ายทะเบียนได้พอรู้ที่อยู่ของรถทั้งสองคนก็ทำเป็นจับสารวัตรมัดเอาไว้อ๋ออีกเรื่องนึงสารวัตรเราขอยืมรถหน่อยดิโอเคได้แต่ว่าห้ามกินข้าวบนรถนะเดี๋ยวมีกลิ่นทีนี้ระหว่างทางทั้งคู่ก็โทรหาผู้พันผู้พันก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังล่าตัวคุณสองคนอยู่เลยเขาก็รู้อยู่หรอกว่าคุณสองคนไม่ได้ทำแต่ว่ามันมีรอยนิ้วมือแล้วก็คลิปที่นิกถือมีดวิ่งออกจากเต็นท์พวกตำรวจก็เลยเชื่อว่าคุณสองคนเป็นคนทำและตอนนี้โจรมันก็ให้เวลาพวกเราไม่เกินเที่ยงคืนถ้าเกิดว่าเราไม่ส่งเงินไปให้มันจะฆ่ามหาราชาทิ้งทั้งคู่ก็ขอร้องให้ผู้พันช่วยถ่วงเวลาให้แป๊บหนึ่งทีนี้นิกกับออเดย์ก็ตามรอยจนมาถึงบ้านหลังนี้ที่บ้านมันก็รวยขนาดนี้มันจะเอาเงินไปทำอะไรอีกวะเนี่ย และอันที่จริงบ้านหลังนี้ก็คือบ้านของเขาเทสพอนิกกับออเดย์โดนจับมัดเอาไว้ทั้งคู่ก็ถามว่าเวกอยู่ที่ไหนเรื่องนั้นเธอจะไปรู้ได้ไงน่าจะอยู่กับคนร้ายมั้งอันที่จริงเธอไม่ได้เป็นคนจับเวกไปสักหน่อยแต่พอเธอเห็นว่ามีผัวเมียซื่อบื้อสองคนถือเงินเจ็ดสิบล้านอยู่เธอก็เลยวางแผนขโมยมันมาเพราะเรื่องที่เธอสนใจมากที่สุดก็คือเรื่องเงินนิกก็แอบกระซิบกับมอลลี่คนรับใช้ของเขาเทสว่าตามหนังทุกเรื่องเลยเดี๋ยวคนร้ายสองคนมันจะหักหลังกันเองพูดไม่ทันจบเขาเทสก็ยิงมอลลี่ทิ้งทันทีนั่นไงเขาบอกแล้วพอได้เงินมาเดี๋ยวก็หักหลังกันแต่มอลลี่เธอก็ลุกมายิงเขาเทสคืนตายคู่เลยทีนี้และก่อนที่เขาเทสจะตายเธอก็วางเพลิงกะจะเผาที่นี่ทิ้งตั้งแต่แรกอยู่แล้วทั้งสองคนก็พยายามหนีออกจากที่นี่นี่เขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขามีนามบัตรที่ติดไหมขัดฟันอยู่นี่หว่าเขาก็เลยใช้ไหมขัดฟันนี่แหละตัดสกอตเทปออกมาพอนิกได้กระเป๋าเงินมาเรียบร้อยเขาก็กะจะใช้ปืนยิงหน้าต่างให้กระจกมันแตกตามสูตรยิงไปไม่มีโดนสักนัดแล้วพอนิกเห็นว่าเสื้อของออเดย์ที่ใส่มากำลังไฟไหม้เขาก็เลยกระโดดผลักออเดย์ออกจากหน้าต่างไปเลยทีนี้ทั้งสองคนก็กล่าวว่าจะขับรถออกจากที่นี่รถของสารวัตรก็ดันสตาร์ทไม่ติดอีกทั้งคู่ก็เห็นว่ามีรถแลมโบจอดอยู่คันนึงก็เลยขับออกมาและส่วนสารวัตรที่ได้รับมอบหมายให้ทำคดีนี้แทนเขาก็รวมคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดมาไว้ที่นี่จากนั้นไม่นานนิกกับออเดย์ก็โทรมาคุยด้วยพวกเขาก็บอกว่าให้พาตัวมหาราชามาเจอที่ร้านอาหารของหอไอเฟลพวกเขาก็คิดว่ามีใครสักคนนี่แหละที่เป็นคนร้ายที่นั่งอยู่ในห้องนั้นพองั้นพาตัวมหาราชามาไม่งั้นก็ไม่ต้องเอาเงินแล้วพอทั้งสองคนมาถึงร้านอาหารบนหอคอยทีนี้ก็ได้เวลาไขคดีนี้สักทีคนแรกเลยไซร่าน้องสาวของเวกฮะเธอเนี่ยนะผู้ต้องสงสัยเธอเป็นน้องสาวของเวกนะและยังบอกว่าเธอเป็นคนลักพาตัวพี่ชายตัวเองอีกนี่เขาก็บอกให้เปลี่ยนคนดีกว่าคนนี้คุยไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะต่อมาคนที่สองฟาซิโกชายคนนี้คือประธานกรรมการบริษัทของมหาราชาและมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่ามหาราชาไม่อยู่ฟาซิโกก็จะสามารถยักยอกเงินได้ตามใจชอบและคุณก็จะเอาเงินพวกนั้นมาสู้คดีที่คุณถูกกล่าวหาว่าเป็นพ่อของเด็กเกือบ สองพัน คนและส่วนลูกของเราจะเป็นคนที่ สองพันหนึ่ง ไงเหนื่อยใจกับมึงจริงเลยไปไกลๆส้นตีนเลยไปส่วนคนที่สามก็คือคอเด็ดแม่ค้าปารีสฐานะยากจนเนื่องจากงานแต่งงานครั้งนี้ไม่ได้มีผลให้คุณได้มรดกของมหาราชาทั้งหมดก็เพราะเอกสารที่คุณถูกบังคับให้เซ็นเพราะงั้นก็มีความเป็นไปได้ที่คุณจะลักพาตัวมหาราชาแล้วก็เรียกค่าไถ่ของเขาและส่วนทางด้านนายพลแรงจูงใจของคุณน่าจะเบื่อกับการทำงานให้พวกคนรวยใช่เรื่องนั้นกูเบื่อจริงหรือว่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งคุณอาจจะอยากได้เงินมาสร้างแขนกลใหม่ของคุณผมถามหมอมาแล้วหมอบอกว่า สองสาม หมื่นเหรียญเองเออว่ะโจรมาเอาตั้งเจ็ดสิบล้านไม่ใช่นายพลแน่ๆอ่ะทีนี้สรุปได้ยังว่าใครเป็นคนทำแล้วอยู่ๆมหาราชาเขาก็เดินออกมาจากลิฟต์แต่ว่าตัวของเวกเขาก็ติดระเบิดมาด้วยคนร้ายมันก็บอกว่าระเบิดมันแรงพอที่จะระเบิดทั้งหมดที่นี่ได้เลยเพราะงั้นเอาเงินไปใส่ในลิฟต์แล้วก็ส่งให้พวกมันด้านบนซะถ้าเงินถูกตรวจสอบเรียบร้อยพวกมันจะส่งรีโมทคืนกลับมาเพราะงั้นรีบหน่อยเหอะเหลือไม่ถึงนาทีละนิกเขาก็ไม่เอาไอ้พวกนั้นมันไม่กล้าระเบิดที่นี่หรอกนิกเพื่อนรักมึงพูดอะไรเนี่ยเพื่อนจากที่เขาคิดดูไอ้คนทำเรื่องนี้มันถูกฝึกมาอย่างดี และคนร้ายแก๊งนี้มันยังแฮกเก่งแล้วก็ตัดต่อโคตรเนียนอีกนี่เขาก็พูดจนเวลาหมดแต่ว่าระเบิดก็ไม่ทำงานเห็นไหมเขาบอกแล้วว่ามันไม่ระเบิดหรอกงานวิจัยหลายงานก็เคยเขียนบอกไว้ว่าคนร้ายจะไม่ทำอะไรที่มันเสี่ยงต่อการรับเงินเด็ดขาดเรื่องนี้คุณมิลเลอร์เขาก็เคยเขียนหนังสือเอาไว้เองแต่เรื่องนี้มันก็ยังไม่จบเพราะมิลเลอร์คนที่น่าจะตายไปแล้วเขากลับโผล่มาที่นี่นี่งงใช่ไหมว่าทำไมเขายังไม่ตายตอนที่รถระเบิดเขาก็แค่ปีนเข้าไปอยู่ในกล่องไทเทเนียมที่อยู่หลังรถแค่นั้นเองมันก็คือแผนการที่เขาเอาตัวเองออกจากเรื่องทั้งหมดแต่มันก็ผิดแผนไปนิดหนึ่งตอนที่เขาให้ลูกน้องของเขามาเอากระเป๋าเงินมันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งดันมาดักปล้นพอดีและเขาเทเธอก็ได้ส่งลูกน้องมาขโมยเงินแทนใช่เลยเรื่องมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไงและเนื่องจากทั้งสองคนไม่ยอมทำตามแผนที่เขาวางเอาไว้รอบนี้ไม่มีหลอกเป็นระเบิดจริงแน่นอนว่าแต่นี่ใครเนี่ยมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเธอบอกว่าเธอชื่อซูซานเธอมาหาแกรี่ที่เจอกันเมื่อสิบปีก่อนเราสองคนเคยคุยกันไว้ว่าถ้าผ่านมาสิบปีแล้วยังไม่ได้แต่งงานเราจะมาแต่งงานกันที่นี่สรุปไอ้นี่เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยทีนี้หลังจากนั้นก็เริ่มมั่วทันทีมิลเลอร์เขาก็เลยยิงใส่สารวัตรไปก่อนพอได้กระเป๋าเงินมามันก็กะว่าจะออกจากที่นี่เอาไงดีเดี๋ยวมันถือรีโมทระเบิดไปด้วยออเดย์เธอก็เลยกระโดดเกาะตามมิลเลอร์มางามไส้แล้วเมียกูขึ้นไปนู่นแล้วและก่อนที่นิกจะขึ้นไปด้านบนอาเอาปืนเขาไปด้วยและส่วนซูซานคุณไหนๆก็มาแล้วไปช่วยสารวัตรหน่อยและทางด้านมิลเลอร์กับออเดย์ที่ขึ้นมาด้านบนมิลเลอร์เขากะจะนั่งฮอหนีออกจากที่นี่และทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่รู้เรื่องนี้จะต้องตายทุกคนพอมิลเลอร์เขาเห็นว่ามีคนกำลังขึ้นมาด้านบนเขาก็สั่งให้ลูกน้องเขายิงเลยถ้าประตูลิฟต์เปิดออกมานี่เขาก็แค่ส่งตัวล่อมาแทนและส่วนคนอื่นตอนนี้ก็พยายามช่วยกันถอดระเบิดที่ติดอยู่กับราชาและลูกน้องของมิลเลอร์ตอนนี้พวกเขาก็กำลังตามหาตัวนิกทีนี้นิกเขาก็โดดลงมาเข้ามาต่อยกับทั้งสามคนระหว่างที่เขากำลังแย่งปืนปืนมันก็ลั่นไปโดนรีโมทพอดีกลายเป็นว่าช่วยมหาราชาได้ซะอย่างนั้นทีนี้มิลเลอร์เขาก็สั่งกดระเบิดอีกรอบหนึ่งชิบหายแล้วไงมันเขียวแป๊บเดียวมันแดงอีกแล้วตอนนี้นิกเขาก็โดนสามรุมหนึ่งโชคดีที่เขาจัดการกับลูกน้องของมิลเลอร์ได้สองคนทีนี้เหลือคนสุดท้ายเนี่ยกระทืบเขาซะเละเลยแต่ว่าก็ได้ฟรานซิสโกมาช่วยเขาเอาไว้โอ้โหสุดยอดเลยโมงงี้มึงไม่มึนได้ไงวะโอ้โหธรรมดานักบอลเก่าก็งี้แหละหันมาอีกทีนึงแม่งหลับไปซะละและส่วนออเดย์ที่ได้กระเป๋าเงินมาเธอก็ขู่ว่าจะทิ้งกระเป๋าเงินเธอก็พยายามตะโกนให้นิกมาช่วยพอนิกขึ้นมาเท่านั้นแหละปืนสองกระบอกเขากดหมดแม็กสรุปไม่โดนส้นตีนอะไรเลยโดนดีโดนที่จุดระเบิดไงและส่วนราชาเขาก็เห็นว่าเรียบร้อยตอนนี้ระเบิดดับไปละมิลเลอร์เขาก็ขี้เกียจมาเสียเวลากับไอ้นี่เหลือเกินเขาก็เลยไปแย่งกระเป๋าเงินมาแล้วก็ผลักออเดย์ตกลงไปโชคดีที่เธอผูกเชือกเอาไว้กับตัวนิกเขาก็บอกให้ออเดย์รอก่อนเดี๋ยวซัดกับไอ้นี่เสร็จเดี๋ยวเขาไปช่วยเออด่วนเลยนิกรู้สึกเหมือนเชือกจะขาดยังไงก็ไม่รู้แน่นอนวันนี้เขาก็สู้มิลเลอร์ไม่ได้หรอกเขาก็เลยเปิดกระเป๋าให้เงินมันปลิวออกมาเสียเวลากับไอ้สองคนนี้เหลือเกินมิลเลอร์เขาก็เลยปลดเชือกให้ออเดย์ตกลงไปก่อนแต่ว่าออเดย์เธอคว้าเหล็กเอาไว้พอดีทีนี้มิลเลอร์เขาก็สั่งให้ลูกน้องเขาจัดการคนในร้านอาหารให้หมดอย่าให้พวกมันเป็นพยานสืบมาถึงตัวเราได้ทางด้านออเดย์เธอก็เห็นว่าปืนตกอยู่ข้างหน้าพอดีทีนี้เธอก็เลยพยายามคลานไปเอาปืนและส่วนนิกที่กำลังโดนต่อยอยู่นั่นไงเมียกูมาช่วยละขอบอกเลยเมียเขายิงไม่เคยพลาดทีนี้ก็กดไปสองนัดเน้นๆโดนผัวหมดเลยขอโทษเลยมันบังไงยิงไม่ถนัดจากนั้นออเดย์เธอก็ยิงอีกทีหนึ่งแต่ว่ามันก็ไปโดนเชือกเธอก็ส่งสัญญาณให้นิกจัดการมันเลย ส่วนออเดย์เธอก็เอาตะขอมาเกี่ยวกับล้อหมุนของลิฟต์เอาไว้ และส่วนนิกเขาก็เอาเชือกที่ยิงขาดไปเมื่อกี้มาผูกไว้ด้านหลังของมิลเลอร์ แล้วพอกดปุ่มเชือกเส้นนี้ก็เลยดึงมิลเลอร์ตกลงมาอุ้ยอีกนิดเดียวเกือบโดนฮอแล้วไง และส่วนฮอมันก็กำลังจะฆ่าคนที่อยู่ที่นี่ทั้งหมด โชคดีที่เชือกขาดพอดีมิลเลอร์ก็เลยตกใส่ใบพัด แล้วก็กลายเป็นว่าแก๊งของมิลเลอร์ตายทุกคน ทุกคนก็เลยคิดว่าเรื่องนี้จบลงสักที ออเดย์เธอก็หันไปเห็นแขนของไซร่านี่แขนของคุณเป็นอะไรเนี่ย สงสัยเห็นหน้าของเธอเลอะจากเรื่องวันนี้ไง ออเดย์เธอก็รู้สึกว่ามันใช่เหรอวะ เพราะตอนที่ไซร่า paint ลายตอนงานแต่งมันก็น่าจะแห้งไปตั้งนานแล้ว ถ้านึกดูดีๆตอนที่ทุกคนกำลังเต้นกันอยู่ ในงานแต่งไซร่าเธอก็เพิ่งโผล่มาหลังจากที่ช้างออกมาได้ไม่นาน แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเห็นหน้าแห้งเมื่อไหร่มันจะไม่มีวันเลอะแขนแน่ๆ ถ้างั้นไอ้เสื้อคลุมที่เธอเห็นว่ากำลังโดนเผาก่อนหน้านี้ มันไม่ใช่เลือดแต่ว่ามันคือสีของเฮนน่าไซร่าเธอก็เลยจงใจทำลายหลักฐานชิ้นนั้นเพราะว่าแขนของเธอแห้งไม่ทัน ไม่ใช่แล้วแล้วเธอจะฆ่าพี่ของเธอทำไม ก็เพราะว่าพ่อแม่ของคุณยกธุรกิจทั้งหมดให้พี่ชายของคุณไง ทั้งๆที่คุณรู้สึกว่าตัวเองฉลาดกว่าพี่ชาย งั้นก็เป็นไซร่าอีกใช่ไหมที่พยายามฆ่ามหาราชาในมุมไบ นั่นไงแขนกูสั้นลงเพราะอีนี่นี่เอง ใช่พ่อแม่ของเธอเคยพูดกับเธอเอาไว้ว่า ถ้าอยากได้อะไรดั่งใจเราก็ต้องทำเอง ไซร่าเธอก็เลยขโมยปืนมายิงเวก นายพลเขาก็เลยกระโดดขวางกระสุนปืนเอาไว้ สวยแล้วเพื่อนกูไม่มีแขนแล้วทีนี้ ทีนี้คอเด็ดเธอก็เลยเอากระป๋องมาฟาดไซร่าจนสลบ สุดท้ายคดีนี้ก็จบลงสักที มหาราชาเขาขอตัวไปแต่งงานใหม่อีกรอบหนึ่ง รอบนี้เขาก็ไม่เชิญใครมาและแต่งกันสองคนนี่แหละพอละ และหลังจากจบเรื่องนี้กับออเดย์ก็มาเที่ยวกันสองคน มหาราชาเขาก็ส่งนักบินส่วนตัวของเขามาที่นี่ เพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยชีวิตของเขาไว้ เขาก็มอบเงิน ห้าสิบ ล้านเหรียญให้ทั้งคู่เอาไปใช้เล่น พยายามอย่าใช้เงินเปลืองนะ แต่ถ้าเกิดใช้เงินหมดไอ้กระเป๋าใส่เงินมันมีมูลค่า สาม ล้านนะ โอ้โหโชคดีเหลือเกินเราสองคนเอาเงินไปทำอะไรต่อดีเนี่ย และระหว่างที่ทั้งคู่กำลังนั่งฮอของเวกกลับบ้าน อยู่ๆนักบินของเวกก็หันมาปล้นเงินของทั้งสองคน พอได้เงินมันก็โดดไปเลยเว้ยเอาไงแล้วใครขับอะทีนี้ และหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อย แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่โดเนทกันเข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ